การที่โทรศัพท์มือถือ2ยี่ห้อเนี่ยติดตั้งแอปกู้เงินเนี่ยนะคะแล้วมีการที่ฝังเข้าไปในระบบปฏิบัติการด้วยถือว่าส่อเจตนาหรือไม่ยังไงอะคะ
ผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ อำนาจของกสทช.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการตรวจอุปกรณ์เนี่ยเราจะตรวจการแพร่สัญญาณของคลื่นความถี่นะครับกับการใช้งานพวกกระแสไฟในระบบของโทรศัพท์ว่าใช้แล้วเป็นอันตรายต่อประชาชนไหมเกินมาตรฐาน ITU หรือไม่นะครับมาตรฐานที่คนไทยกำหนดไว้หรือไม่นะครับส่วนแอปเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนดูแลนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่อยากที่จะปฏิเสธหรือโยนความผิดอย่างนั้นนะครับวันนี้เราได้เชิญโอเปอร์สองเจ้าเนี่ยมานะครับเพื่อที่จะมาคุยว่าหนึ่งแอปที่ปรากฏในเครื่องเนี่ยคุณโหลดเข้าไปก่อนที่จะมาให้เราตรวจหรือว่าคุณเอาเครื่องมาตรวจก่อนที่คุณจะไปขายแล้วหลังจากนั้นพอคุณตรวจผ่านแล้วคุณเอาเครื่องไปโหลดแอปเข้าไปเพื่อไปขายประชาชนหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่าเดี๋ยวนี้ต้องขอสืบหาความจริงก่อนนะครับ
อืมค่ะที่เรียกมาให้ชี้แจงในวันนี้คือกรณีเรื่องของการติดตั้งก่อนหรือหลังตรวจเครื่องเท่านั้นเหรอคะ
อันนั้นคือด้วยครับแล้วก็สองก็คือว่าวัตถุประสงค์ของการติดเข้าไปเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมคงจะต้องเชิญ
อืม
อาจจะต้องเชิญผู้เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะตรวจหรือใครเข้ามาว่าปกติแล้วเครื่องโทรศัพท์ทั่วไปมันก็จะมีแอปที่เป็นพื้นฐานนะครับอย่างเช่นพวกเครื่องคิดเลขพวกซาฟารีอะไรพวกนี้แต่ว่าการที่คุณโหลดแอปพวกนี้เข้าไปเนี่ยอย่างแอปกู้เงินเนี่ยมันอันนี้มันเป็นไม่ใช่แอปมาตรฐานพื้นฐานแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งคุณได้ใบอนุญาตจากแบงก์ชาติเขาหรือยังด้วย
อื้อฮือ
นะครับสอง คุณเอาไปแล้วคุณไปทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้อันนี้อาจจะต้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าตำรวจต้องไปสืบต่อว่าจะทำยังไงนะครับแต่ว่าเรื่องการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้อะไรใช้นี่เดี๋ยววันนี้พอดีทางสกมชกับสคสเขาเห็นเขาขอมาร่วมฟังประชุมกับเราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
หากมีการตรวจสอบแล้วว่าทางโทรศัพท์มือถือไปติดตั้งนะคะหลังจากที่มีการไปตรวจตรงส่วนนี้ค่ะคาดว่าจะมีการดำเนินการเอาผิดยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเรื่องติดตั้งนี่ไปติดตั้งหลังจากการตรวจผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะต้องประสานกับที่ผมเรียนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์การติดตั้งแอปเนี่ยคุณติดไปเพื่ออะไรคุณมีผลประโยชน์อะไรกับเจ้าของแอปที่ส่งมาให้คุณติดนะครับอันนี้คงจะต้องเขาจะต้องเป็นคนตอบเรานะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่า อุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานเนี่ยหรือว่าที่เราจะทำการเร่งด่วนตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้ที่เราเชิญเข้ามาตอนบ่ายเนี่ยเราคงจะต้องบอกให้เขาเอาแอปนี้ออกจากอุปกรณ์รุ่นนี้ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะระงับหรือถอดแอปออกได้จากศูนย์เลยนะครับไม่จำเป็นที่ประชาชนจะต้องไปที่ศูนย์
ค่ะ
OPPO หรือ Realme นะที่เขาบอกอันนี้เป็นความเข้าใจของทางเรานะครับถึงเหล่านี้เราจะเชิญเข้ามาเพื่อสอบถามว่า
อืม ค่ะค่ะ
คุณน่าจะถอดได้เพราะอย่างถ้าเราสังเกตเนี่ยเวลาที่เราใช้โทรศัพท์เนี่ยแล้วบางทีเราโหลดแอปอะไรเข้าไปเนี่ยบางทีแอปก็จะมีถามว่าจะอนุญาตให้แอปเนี่ยตามคุณไหมว่าคุณจะเดินไปไหนคุณจะใช้อะไร
ค่ะ อืม
ที่มีปุ่ม allow กับ non allow นะครับผมว่า
ค่ะ
แอปเนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะตรงนี้ต้องไปเข้าไปดูด้วยไหมคะว่าเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนอันนี้หรือว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของทางสคสที่เขาจะต้องเป็นคนตรวจสอบนะคะ
อันนั้นคงเป็นทางท่านเลขาเวทางว่า ท่านเข้าไปดูยังไงบ้างนะครับกติกาการใช้
ค่ะ อืม
แอปพวกนี้ที่เกี่ยวกับว่ามีข้อมูลประชาชนนะครับ
ค่ะดังนั้นในอำนาจหน้าที่ของทางกสทชเนี่ยจะดูแลเรื่องนี้ให้กับผู้ใช้บริการให้กับผู้บริโภคได้ยังไงบ้างนะคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เราคงจะเชิญเข้ามาว่าเหตุผลอะไรที่คุณใส่แอปนี้เข้าไปนะครับแล้วก็
อืม
เราอาจจะต้องขอความร่วมมือให้เขาถอดแอปเนี่ยหรือว่าระงับการใช้แอปเนี่ยจากประชาชนทุกคนที่ซื้อไปจากทุกเครื่องที่มีนะครับผมว่าเครื่องใหม่เนี่ยคงไม่เท่าไหร่แต่ว่าเครื่องรุ่นเก่าที่เวลาคนเขา
ค่ะ
อัพซอฟต์แวร์เนี่ยแล้วมีอันนี้เข้าไปด้วยเนี่ยอาจจะต้องให้เขาถอดออกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเราสามารถกำหนดระยะเวลาได้ไหมคะว่าเขาจะต้องจัดการให้มันเสร็จเรื่องภายในกี่วันให้มีการถอนการติดตั้งแอปเหล่านี้ไปเลยน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เร็วที่สุดนะครับก็เดี๋ยววันนี้เชิญเข้ามาตอนบ่ายเดี๋ยวจะคุยเขาให้เร็วที่สุดนะครับว่าให้เขารีบทำครับแล้วก็ต้องส่งผลการดำเนินงานมาให้เราดูด้วยครับ
อืมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าทางสอง มือถือเนี่ยเขาก็จะมีการออกคำขอโทษหรือว่าออกคำชี้แจงมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าจากการที่เราเนี่ยได้ไปดูในข้อมูลต่างๆ ก็มีคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือก็บอกว่าไม่สามารถที่จะไปห้างร้านเพื่อจะถอดแอปนี้ได้ต้องไปศูนย์ใหญ่เท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยจะมีแนวทางในเรื่องของป้องกันเพื่อผู้บริโภคอย่างไรบ้างอะคะ
ก็เรื่องที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ครับว่า เดี๋ยววันนี้เชิญเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าทำได้จากศูนย์ใหญ่เขาเลยครับไม่น่าจะต้องให้ประชาชนไปที่ศูนย์ย่อยครับ
ค่ะ อืม ค่ะลักษณะอาจจะเป็นให้มีการอัปเด
คือหมายความว่าทำจากส่วนกลางเขาอะครับ
ตซอฟต์แวร์ใหม่อย่างงั้นหรือเปล่าคะเหมือนกับตอนที่มันติดตั้งมากับการอัปเดตก็ให้อัปเดตถอนการติดตั้งแบบนั้นทำได้หรือไม่คะ
ก็ทางเทคนิคเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยเขาก่อนว่าเขาจะทำผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้เทคนิคอะไรนะครับแต่
อืม ค่ะ
คุณจะต้องทำให้ประชาชนไม่มีแอปอย่างนี้ในอุปกรณ์ของประชาชนนะครับ
อืม ค่ะเราสามารถที่จะวางมาตรการป้องกันไม่ให้มีการติดตั้งในลักษณะนี้ในอนาคตได้ไหมคะโดยเฉพาะที่อาจจะมีการตกลงกันระหว่างทางตัวของค่ายมือถือกับทางผู้พัฒนาแอปพลิเคชันเหล่านี้ว่าจะสอดไส้เข้าไปในตอนที่มีการอัปเดตข้อมูลอันนี้วางเป็นหลักเกณฑ์แนวทางในการป้องกันไปเลยได้หรือไม่คะ
ผมกำลังหารือนะครับคิดว่าน่าจะทำได้นะครับหารือในแนวทางที่ว่า ถ้าคุณมีแอปที่มันเกินมาตรฐานการให้บริการพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องชี้แจงมาว่าคุณทำมาเพื่ออะไรนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเราก็จะจัดการให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะสั้นๆแค่นี้ค่ะท่านไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะคะรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.เพราะว่าจริงๆต้องเป็นประธานในการนั่งประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราดูเฉพาะชื่อยี่ห้อนะเขาก็เคลมว่ามีหนึ่งในยี่ห้อนั้นน่ะเป็นโทรศัพท์ที่มียอดขายสูงที่สุดของประเทศณขณะนี้ด้วยนะคะดังนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่ามีโทรศัพท์กี่เครื่องที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันในลักษณะนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีการใช้งานเนี่ยบางทีอย่างที่เห็นว่า
ค่ะ
App Market มันจะมีลักษณะของการโฆษณา
อืม
ให้ติดตั้งแอปขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่ามีคนไปสนใจอยากจะติดตั้งไปกดยอมรับที่จะติดตั้งเองเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดมันมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องตั้งคำถามค่ะว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกันหรือไม่แล้วข้อมูลที่ได้เนี่ยมันได้ไปมากน้อยแค่ไหนมันจะมีความสุ่มเสี่ยงที่นำไปสู่ภัยไซเบอร์ด้วยอีกหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นแอปเงินกู้ใช่ไหมคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาในแอปเงินกู้ให้เราเห็นได้ชัดอาจจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆแต่ว่าให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลที่อยู่เรา
อืม ค่ะ
ตัวตนของเราเนี่ยบางเนี้ยก็น่ากังวลเหมือนกันว่าอาจจะล้วงข้อมูลของเราเนี่ยเอาออกไปได้หรือไม่ตรงนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่คุณชฎาได้สอบถามไปว่าจะมีมาตรการป้องกันอย่างไรอันนี้น่าติดตามเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ